วันนี้มาตัว เค เค พี นะคะ จริงๆของเขาเนี่ยดีตั้งแต่งบแล้วที่คุณอาทิตย์บอก ในฝั่งของตัวการประชุมนักวิเคราะห์ บอกเลยว่าเป็นอาทิตย์ หลักๆ ถ้าคุณอาทิตย์แล้วก็นักลงทุนจำได้นะคะ คือเราเนี่ยจะพยายามย้ำเสมอว่าในฝั่งของตัวกลุ่มธนาคาร
ครับ
หัวใจสำคัญคือคุณภาพสินทรัพย์ หัวใจสำคัญคือ
อืม
เอ็น พี แอล ซึ่ง ซึ่ง อ่า การประชุมเมื่อวานเนี่ยนะคะ เค เค พี เขามีการปรับ target ในฝั่งของตัว อ่า ค่าใช้จ่ายสำรองที่รวมขาดทุนลดยึดอะนะคะ ปรับลง ปรับลงเนี่ยลงค่อนข้างเยอะนะคะ คุณอาทิตย์ ปรับลงเหลือ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดศูนย์ อะนะคะ จากเดิมเนี่ย สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ที่ปรับลงมาเนี่ย บอกเลยว่ามันสามารถ meaning ได้ว่าในฝั่งของตัว asset quality ของเขาเนี่ย manage ได้ดี เขาคุมได้ดี
อืม ครับ
ถามว่าแล้วเขาคุมยังไงล่ะ ทำไมมัน มัน มันถึงดี ก็อย่างแรกเลยค่ะ คุมสินเชื่อ ก็สินเชื่อก็บอกเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง ปีนี้ก็อาจจะเห็นการหดตัวไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็หลักๆเป็นการคุมในฝั่งของตัวตั้งแต่วันแรกเนี่ยแหละ เน้นการปล่อยสินเชื่อที่มีคุณภาพ ดูแลลูกค้าเยอะขึ้น มันก็เลย pay off ให้กับทาง เค เค พี อะนะคะ ว่าในฝั่งของตัวสำรอง ก็มีแนวโน้มที่จะลดลง แล้วก็ลดลงมากกว่าที่ทางธนาคารคาดไว้ด้วย อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลย ที่ทำให้เราเนี่ยปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็น buy ปรับในฝั่งของตัวกำไร แล้วก็ปรับราคาขึ้นมาเป็น หกสิบ บาท อันเนี้ยนะคะก็เป็นคีย์สำคัญ แต่อยากที่จะเมนชั่นอีก สองสาม ประเด็นค่ะคุณอาทิตย์ ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่ตอนนี้เป็นข่าวกันอยู่ ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของตัว เคสมอนะคะ คุณถ้าคุณอาทิตย์จำได้เนี่ย อ่า ถ้าในช่วงสักประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลักทรัพย์หลายๆที่ก็โดนประเด็น หุ้นตัวนี้อะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอความชัดเจนของตัวคดีอยู่
ครับ
ของตัว เค เค พี เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเขาบันทึกในฝั่งของตัวด้อยค่าไปเนี่ย เจ็ดร้อย ล้าน ดังนั้นนะคะ คือง่ายๆว่าถ้าสมมติว่า เขาไม่ได้เงินคืน ทาง เค เค พี ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร เพราะว่าเขาบันทึกในฝั่งของตัวด้อยค่าไปเต็มจำนวนแล้ว แต่ถ้าสมมติในอนาคตเกิดมีข่าวดีค่ะคุณอาทิตย์ ไม่มากก็น้อย เขาก็จะสามารถ reverse ในฝั่งของตรงเนี้ยกลับมาได้ อันเนี้ยก็เป็นประเด็นที่ อ่า คุยกันน่ะนะคะ ใน ในการประชุม ประเด็นสุดท้ายที่อยากที่จะ mention ค่ะ คือในฝั่งของตัวปันผล ปันผลนะคะ ทางธนาคารเนี่ย เขาค่อนข้างมั่นใจแหละว่าระดับสูงเขาสามารถ maintain ได้ เบื้องต้นเรามองว่า ดี พี เอส น่าจะเท่ากับปีที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูต่อปีอะนะคะ ก็สูงเลย เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครึ่งปีแรกจ่ายค่อนข้างเยอะด้วย เพราะว่าหลักๆอะนะคะ ปกติ เค เค พี เขาจ่ายประมาณเนี้ยอยู่แล้ว ซึ่งเป็นธนาคาร อ่า ที่จ่ายในฝั่งตัวระหว่างกาลเนี่ยเยอะ ถ้าสมมติว่าเราไปดูระหว่างกาลที่เราคาดไว้เนี่ย หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อหุ้น ยิว สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณอาทิตย์ อันนี้จะมากกว่าทางธนาคารขนาดใหญ่ เราก็เลยมองว่าในฝั่งตัว
ครับ
เค เค พี เนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ก็คำแนะนำใหม่เนี่ยปรับขึ้นมาเป็น buy ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ